ครับวันนี้มีงานมาอีก
ชวนอาจารย์ไปลาวนานแล้ว
เครื่องหนึ่งนะครับ ก็เครื่องนี้เป็น MacBook Pro A1706 นะครับ มา ในอาการเวลาเปิดจอนะครับ 90 องศาแล้วจอจะดับนะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิดแค่ 45 องศาเนี่ยจอมันก็ยังแสดงผลอยู่นะครับ อาการนี้เนี่ยก็จะเกิดจากตัวหน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยมันมีปัญหานะครับ
ฮัลโหลแบงค์อยู่เปล่าแบงค์คุยได้เปล่าแบงค์ อ๋อพอดี
หน้าจอก็
มีเรื่องปรึกษาหน่อย
จะมีสายแพรนะครับ สายแพรจะเป็นสายแพรแบบนี้นะครับ
อ๋อจะถามว่าไปงานสมาพันธ์หรือเปล่านะปีเนี้ย
ตรงหัวเนี่ย มันจะหักนะครับ เนี่ยมันจะหักแบบนี้นะครับ
ได้ได้โอเคโอเค
นี่มันหักแบบนี้นะ
ครับผม
มันหักมันพับลงไปแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวสายมันค่อนข้างที่จะ
มันถามงั้นถ้าอาจารย์ไม่ไปมันก็ไม่ไปหรอก
อ่อน นะครับ แต่ว่าแผ่นเหล็กเนี่ยมันจะ
เอาแบงค์นะ
แข็งนะครับ เป็นแบบนี้นะครับทำให้ ตัวหน้าจอเนี่ย เวลามีการเปิดปิดนะครับ ตัวสายแพรมันก็จะพับนะครับ มันก็ทำให้ลายไฟมัน
งานไปหน่อยครับงานจะได้เข้า
ไม่ smooth นะครับมันก็เปิดไม่ติดนะครับผม เวลามันหักนะครับ มันก็จะขาดแบบนี้เลยนะครับ ก็จะขาดมาเหลือแค่แท่งเหล็กอย่างเดียวนะครับ ตัวสายแพรมันก็จะหัก
แม่เดี๋ยวนี้พุงใหญ่มากเลย
แยกกันเป็น 2 ชิ้นนะครับ
โอ้ไม่ไหวแล้วอ่ะ
นี่ก็เป็นการแบบตัดต่อนะครับตัดต่อเพื่อที่ให้ตัวสายแพรมัน
ขยายแล้วไอ้ลิศกางเกงขยายแล้ว
ขนาด
แน่นแล้วอ่ะ
ออกกำลังกายนะ
โอ้กินเยอะไหมแม่คือตีหนึ่งกินอยู่เลย
ยาวขึ้นนะครับ
อ้าว
ให้ตัวสายแพรมันยาวขึ้น
กินตอนดึกไง
ก็
ตีหนึ่งกินเบอร์เกอร์เมื่อวานโอ้โห
เออ
อร่อยเลยอ่ะ
กินตอนดึก
นี่นะครับ
เฮ้ยแต่ไอ้เบอร์เกอร์คิงนี่ ใช้ได้อยู่นะ
เรียบร้อยนะ
ราคาแม่งใช้ได้เลยอะ
ส่วนตอนนี้ก็ทำการตัดต่อไปแล้วนะครับ
ของอะไรนะ
เบอร์เกอร์คิง
ตะกิวเหรอ
เบอร์เกอร์คิง
แล้วก็แสงจอด้าน
เบเกอร์คิง
เออแม่งโหโคตรแพง
ล่างก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็
เหรอ
เสร็จงานเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็เดี๋ยวส่งเครื่องให้กับลูกค้าได้ใช้งานนะครับผมยังไงก็ ฝากร้าน Smile IT Service ด้วยนะครับ ร้านก็จะมีทั้งหมด10 สาขาด้วยกันนะครับ ก็มีสาขาตามห้างนะครับทั่วกรุงเทพเลยนะครับ ผมสามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ก็จะมีผ่านทางเบอร์มือถือนะครับ ID Line นะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage มี YouTube นะครับ แล้วก็ มี TikTok ด้วยนะครับผมยังไงก็ขอฝากคอนเทนต์นะครับแล้วก็คลิปวิดีโอด้วยนะครับ
ผมว่าไอ้แบงค์ไม่ไปหรอกปีนี้ แบงค์ไม่น่าไปอ่ะถ้าอาจารย์ไม่ได้ไปอาจารย์ไม่ได้
โอเคสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ